มีหลักนะธรรมะสั้นๆเกี่ยวกับ ความประมาทในการปฏิบัตินะ ที่จะนำมาฝากกัน ที่จะนำมา เตือนกัน นะในช่วงนี้ นะ คือบุคคลส่วนใหญ่เนี่ย จะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีเวลาภาวนา ไม่มีเวลาปฏิบัตินะเพราะว่ากิจการงานธุรกิจส่วนตัว ส่วนตนส่วนรวม นะมีอยู่มากมายก็เลยไม่มีเวลาภาวนา มักจะพูดกันอย่างนี้นะ การภาวนา นะไม่ต้องใช้เวลามากมายไม่ต้องใช้สถานที่ ที่มัน อลังการนะที่มันใหญ่โต นะการภาวนา ให้ใช้อะไรให้ใช้สิ่งที่เรียกว่าลมหายใจ นะ คือถ้าเรามีเวลาหายใจ ก็มีเวลาภาวนา นะนี่แหละนี่คือความสำคัญ และ เป็นการภาวนาที่ถูกต้องนะการหายใจเข้าหายใจออกนะ และมีความรู้สึกตัวมีสตินะต่อการหายใจเข้าหายใจออกนะ หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่ายาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าสั้น เนี่ยคือการปฏิบัตินะ ตอนนี้บุคคล นะบุคคลที่ ก่อนจะนอน นะ หรือก่อนที่จะตื่นจากที่นอน นะทันทีที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นะในการที่จะมารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนะ แต่สิ่งที่จะกระทำเป็น ลำดับแรกก็คือ ควานหาโทรศัพท์มาเพื่ออะไรมาเพื่อเช็คไลน์ มาเพื่อเช็คเฟซ มาเพื่อส่งสิ่งที่เรียกว่าสติ๊กเกอร์บ้าง ส่งการคำอวยพรในตอนเช้าบ้างเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาทำกันเป็นลำดับแรก นะ แทนที่จะ ใช้ความรู้สึก นะรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินะมารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนะ กลับไม่กระทำในสิ่งที่มันเป็นกุศลแต่ไปทำสิ่งที่เป็นอกุศลนะคือการที่จะไปเรียกร้องให้กามคุณทั้งห้า ให้เข้ามาสู่จิตนะแทนที่จะเรียกสิ่งที่เรียกว่าสติปัฏฐานเข้ามาสู่จิต นะกลับไปเรียกนิวรณ์ไปเจริญนิวรณ์นะให้ปรากฏกับจิตนะ ตั้งแต่ตื่นเช้าเนี่ย นะ ดังนั้น สิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่งก็คือก่อนนอนก็ควรจะมีสติมีสัมปชัญญะนะ เจริญสติปัฏฐานจนกว่าจะหลับนะในเวลาตื่นนอนตอนเช้าก็เหมือนกันให้เจริญสติปัฏฐานมีสติมีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมนะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนะนั่นจะเป็นสิ่งที่เป็นการปฏิบัตินะ ที่สมควรนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันนะในช่วงนี้นะเพื่อความไม่ประมาท ขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะในลำดับต่อไป และที่สำคัญเนี่ยให้กดติดตามด้วยครับ